สวัสดีครับนี่จะมา cast เกม DOKURO นั่นเองนะครับ DOKURO นะคะ ไม่รู้มันหรือเปล่า ไม่รู้เล่นได้หรือเปล่านะ แต่ลองเล่นดูนะคะ คือเล่นนานแล้วแหละ เล่นด่านแรกให้ดูก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวเล่นแบบว่าง่ายมาก ไม่หรือเปล่านะ ติดขัดนะ นี่เล่นได้สวยงาม โอเคด่านแรกเลยพี่ มาแรกอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวนะ อันนี้ปล่อยให้เจ้าหญิงมาใช่ปะเออใช่ด่านแรก ด่านแรกมันก็สอนอย่างเงี้ย โอเค พิซซ่าความสลัดของเรา ดอกไม้บานมาแล้วเจ้าหญิงเร็ว มาแล้ว just the beginning เพิ่งจะเริ่มต้นเอง นี่ 29 วินาที เดทไทม์ นี่ต่อไปอันนี้กดดันกล่องนะคะ เกมนี้ไม่ใช่แบบว่าฟรีๆนะคะ ต้องเสียตังค์ แต่เรามีวิธีทำให้มันฟรีอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว น้อยน้อยพี่จะหลอกเรางั้นเหรอ เจ้าหญิงห้ามลงไปเชียวนะ ออกไปลงไปข้างล่างก่อน นี่ตรงนี้ก็เอาลงไปไม่สนใจ เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวตาย นี่ความฉลาดของเรานะ ห้ามโดนเข็มใช่ไหม โอเค ห้ามโดนเข็มนะคะ ไอ้กล่องนี้จำได้ไปไกลหน้าตัวไป โอ้มันทำให้เราตาย โอ้ยเกือบโดนเกือบโดน นี่แค่ด่าน2นะเนี่ย สุดยอดเรา มือใช้วิธีแล้วที่กดนานๆ คือมันกระโดดได้แค่2ครั้งนะคะ ดันไปดันไปไม่สนใจจะแล้ว อย่าลงไปเจ้าหญิง โง่มาก เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว อุ้ยต้องมารับเลี้ยงเจ้าหญิงเหรอเนี่ย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป จุดประสงค์ของเกมนี้ก็คือเราต้องพาเจ้าหญิงออกไปจากปราสาทแห่งนี้ให้ได้นะคะ กดสวิตช์ลง แต่เจ้าหญิงเนี่ยไม่เห็นหน้าเราเลย ก็คือเราเป็นเพียงแค่วิญญาณเปล่าๆนั่นเองนะคะ My what a pretty flower ก็จะ pretty flower อะ มาต่อเลยมาต่อเลย ก้าวต่อไปสู่อนาคตข้างหน้า เอ้ยถ้าเรา ต้องล่อมันใช่ปะ จำได้แล้วด่านนี้ทำยังไง ล่อล่อล่อ ล่อ อ๋อ อ๋อตายตายตาย ลงไปแล้วแหละลงไปแล้วลงไป อ๋อตายโอ้ไม่พอตายโดนทับอีกต่างหาก เครื่องมันเริ่มแหลกแล้วเนี่ยตายแล้ว เล่นทีเผลอเหรอ ลงไปแล้วนั่นแหละ ดีมาก เกือบหล่นถ้าเกิดว่าเราเหยียบตรงกลางสีแดงๆเนี่ยเราจบแน่นอน ไปทางนั้นก่อน เจ้าหญิงเจ้าหญิงเดี๋ยวเราไปทางนั้นให้นะอาจารย์ อาจารย์นั่นแหละตรงนั่นแหละ สิ่งของที่ต้องการมานานมาก ไปทางนู้น ลงไปนั่นแหละโดนทับตายสมหน้า มาต่อเลยติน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  ฮาวไบ เอามีคนตายอีกเหรอ ไปต่อไปต่อ อะไรเนี่ย มาลงมา มันต้องให้เจ้าหญิงขึ้นไปเหรอ หวังว่าคงจะไม่มีตัวอะไรโผล่มานะโคตรกลัว น่ะว่าแล้วเชียว ออกไปไป ออกไป มาอีกแล้ว เดี๋ยวแม่คนนี้ตบเลยนะ มาดิ โดน Ting ตบสมน้ำหน้า เอาเหรียญแป๊บ แกทำร้ายเจ้าหญิงฉันเหรอ สำรวจทางก่อนนะเจ้าหญิงนะแป๊บนึง เดี๋ยวมารับเดี๋ยวมารับ มันจะมีด่านหนึ่งที่ทำให้เราเป็นเจ้าชายได้ด้วย ไม่ได้แดกหรอก มาดิไอหัวกระโหลกแกทำให้ฉันตายตะกี้เนี้ย แกฆ่าเจ้าหญิงแล้วอะ มา ลอกแกมาแล้วอีตัวนี้โจมตีแรงมากนะคะ แต่ถ้าเป็นเจ้าชายนี่2-3ทีก็ตายแล้ว อันนี้เพียงแค่โครงกระดูกธรรมดา ซึ่งไม่สามารถทำอะไรได้ เข้ามาเข้ามา เร็วดิ เร็วเดี๋ยวมาตบเลย ไปตบ โดนอีกหนึ่งทีแล้วมันก็ตายแล้วนะคะ อันนี้ยังใช้ไม่ได้เพราะว่ายังไม่ถึงด่านนะคะ คือเราได้มานานแล้วแหละ ไอ้สีขาวๆเนี่ย ไอ้แท่งสีขาวๆที่อยู่ตรงนี้เนี่ย เมื่อไหร่มึงจะตายฮะ มึงตายยัง มึงยังไม่ตายอีกเหรอ โอ๊ย ตายยากตายเย็น เอา ตายยังเนี่ย ยังไม่ตายอีกโอ้โห มันกินเวลาเราไปเพียบเลยนะแก อย่าให้ Ting CH ตบเลยเนี่ยมันโดยกินเวลาเยอะนะ ไม่สนใจแล้ว โอ้ยก็ไปเก็บตังค์แป๊บ เมื่อไหร่มึงจะตาย ถ้ามึงไปหาเจ้าหญิงกูนะฆ่าตายแน่มึงไอหัวสว่านอ้าเกือบ มาดิ มาดิไอหัวสว่านมาดิ เจ้าหญิงอย่าเพิ่งมา มันจะฆ่าเราได้นะ โอ๊ยตายอีกแล้ว มินี่ดิ สเต็ก โอ้โห เพิ่งจะมาถึงด่าน4นะคะ ก็คงต้องจบแค่นี้เหรอเนี่ย ไม่น่าเชื่อเลย เดี๋ยวจะไปต่อ part ต่อไปนะคะ เดี๋ยวต่อ part ต่อไปแน่นอน ไม่ต้องกลัว โอ้ย เวียนหัว ปวดตับ น้ำตาคลอ ขอบคุณที่รับชมค่ะ